Deep in the shadows, I know it's hard To put one foot in front of the other uh -huh. So far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars Here in the shadows, I know you're scared Take my hand together

นี่คือห้องนอนใต้ท้องเลยคโอ้เตียงนะคะอันนี้เราเป็นทหารเรือนะคะคืนนี้ VR ซับมารีนะคะ ห้องน้ำนะคะจอกรอเข้าไปแบบนี้นะคะเหมือนห้องน้ำที่บ้านเลยก็ห้องน้ำยี่บักระโลดนี่คอยๆอันนี้ห้องส้วมอาจจะแคบๆปรมานี่เออสองคืนนะคะสองคืนนะคะเวลากู สุกสกตุมไม่ได้กว้างใหญ่ไพศาลเป็นอะไรที่แบบน่ารักนะคะเกมี่สุเกตุงอตัวไอเ,เออไน็ตสไนท์แทุ้งโซโลโซวัลสเปาเนี่ยสดาบาิทอ,อ่ะเดี๋ยวสุเตุ <c oughs> ต่อไปนะคะคือนนี้เราจะกินลาบเป็ดน,นะคะ

บอกให้เราชเลยมัน้นะคะเ้ก็เพ um ิ่งสังเกตว่ามันจะเป็นแค่กระจกกั้นนเป็นกระจกอันนี้กระจกตรงนี้เป็นอ่างล้างมือล้างน้ำล้างมอตะโบอกออกไปทางนอก เพราะฉะนั้นเวลาเข้าห้องน้ำต้องปิดประตูสองอัน,นะะจากตรงนี้นะคะจากห้องน้ําห้องอาบน้ำนะะแล้วก็สามารถมองเห็นห้องน้ําได้นะครับเออนะคะ <c oughs> อืม พอมาใหม่นะคะเวลาปิดประตูข้างนั้นเลยะะเราก็จะมองไม่เห็นนะคะ<ฤ>ชีเดิมนะคะอ่าคับเปิดนะคะ<ฤ>เห็นนะ,ะ <c oughs> เห็นคนอยู่ข้าง,งนอกเราให้ระวัง่นี่ทางออกนะคะ <c oughs> นั่นนะพร้อมจังเลยฮะะ ฉันมีเกันเลย่ิโอ้บันไดนี้เป็นไม้ทั้งแท่งนะคะเหมือนไม้ทั้งแท่งหมักไว้ลมที่ชวมันเป็นพันเนียช <c oughs> เป็นปาเก้ <c oughs> เป็นไม้ปาเก้นะคะ <c oughs> อันนี้ก็คือห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ฝั่งฝั่งโน้นเป็นห้องอาหารนะคะเแล้วนอนใต้เโอ้คือไม่ต้องห่วงนะคะถ้าฝนตกนะคะน้ำมานะคะตรงนี้นะคะสามารถยกเรือขึ้นทางลมนะ สามารถเดินขึ้นได้โอเคห้องเราจะเป็นห้องอไหน้องห้องใดห้องหนึ่งนะคะห้องสี่หนึ่งสองสามสี่้อตรงขางนู่นเดี๋ยวกลับ s h a l be l i v e free. All together, one and all, let's build a dream. จะห้องลูกเคกนะคะนี่เนาะอันนี้เหมือนใครห้องลูกเขกนะคะแล้วก็จะออกมาข้างนอกนะคะระวังนะคะมขั้นเนะาะก็จะเป็นมินิบาร์นะคะเป็นบาร์สามารถลง จ็ออคูน้องลงมาได้นะ,ะก็จะมีที่ให้นั่งเล่นนี่ะไม่กอไผ่ค่ะแต่ไม่มีน้องไม้ว้ข้างบนนะคะ รถรางิเรื่อ,อ,อยๆค่ะสวยงามแล้วก็จะมีตรงนี้น่าจะเป็นที่จัดงานรถก็มาอีกแล,ล,ล้วจะเป็นรถรางลายสีด้วยนะคะหมือนบรรยากาศตอนเช้าๆก็จะประมาณตอนเย็นก็จะมีพระอาทิตย์ตกดินเนาะ จะสวยมากถ้าอยู่ตรงนี้มันจะสวยมากประมาณ6กโมงเย็นหนึ่งทุ่มนะตรงนั้นนะคะ <Right S 1> ที่เราไปเมื่อวานโอ้ไม่เห็นยอดแล้วค่ะไม่เห็นยอดแล้วไม่เห็นนะ,ะตอนอยู่ข้างล่างเห็นนะคะมุกคืออยู่ในนั้น No, let's leave a better day.